เอา มาได้เด้
มาแต่ จุ่มปลา เดี๋ยวบายเหมือนมึงได้แหละเปรียบอยกูมต้องทำมาหากิน ลูกหลัก
แล้วแน่ได้ปลาเลยมั้งอะคนทำมาหากิน
แม่โจรตัวเดียวเป่ง
ตัวเดียวได้สัก3 โลเองนะ
ทำปลือกินได้ร้อยทีนะมึงช่วยออกไอเดียเลยที
แม่โจรนี่การทำเปลือยร้อย
ได้ลองคิดเมนูที่ ถ้าแกงส้มป้านไหน
แกงส้มก็ไม่ร้อยเอง
ถ้าเราทำปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวก็ไม่ร้อย ไม่ร้อย
ก็เรา ทำอะไรมึงว่าร้อย
กูว่ามึงเอาปลาช่อนตัวนั้นแหละไปใกล้ ถึงไปเจอเนื้อวัวมาถึงเอามาทอดเนื้อวัว อันนี้ร้อย
โอ้ กูเห็นส้มแต่ปนั้นน่าร้อยจริงอันนี้
ร้อยแม่นจ้าๆนี่เองเนื้อวัวทอดอัน
ว่าไปใกล้ว่าถ้าปนั้น
เอาไปใกล้อันนี้แล้วเดี๋ยวเป็นความคิดดีๆพอเราไม่ต้องกล้าปลาช่อนเองเหมือนในกล้าถึงเราไม่บาป
แล้ว ทอดหัวไม่บาป
วัวตายแล้วเรามาทอดแต่เนื้อ
อ๋อ
เออ
มึงแรงถึงบาปถึงกู มันจะมีเป็นหลังเตรโอ้ย
หลังช่างอ่อน สวัสดีค่ะ ก็ไอ้เจง จำไม่ได้อะคะพี่เทง จำได้ไหมคะ คนมาหมูช่างไอ้แดงกุยยิง
คนลดปืนลง
ใจเย็นนะคะใจเย็นน้องคนกรุงเทพค่ะมางานเดือน 10นี่ค่ะ
เลยแกโดนแรงอะเลยมึง
ไม่กุยลองปืนนี่คือว่าแต่คืนกุย ที่ไปยิงหมูช่างก็ไม่ได้ ไปจวนเอาจ้องถึงกับจวนจ้องก็ไม่ยิง
เรือ
จ้องทำดี จ้องมันทำดีถึงไปจวนนัก จวนอะไรก็ นัก ทำตาดียิงนึงคิดขึ้นได้ว่านักพอดูไม่กี่วันมันคงจะบวชเดี๋ยวบาปไม่ได้
โอ้ นาค
เออ
แต่ปลื้มมายิงเป็นนาคอยู่เลย ยังตื้อที่ไหน ไม่ตื้อที่ปลาที่
อ๋อโรวันหน้ายิงอดอด ตายรวยเลยที่อยู่แล้วว่างนี่พอเป็นคนใจบุญนึงไงนู้ก็ไม่อ่านทำไอ้นี่ก็ไม่อ่านทำ
ไปเล่นกูเนาะ ไอ้เล่นกูไม่เมียไปลาดเจอแต่ปัก แต่ว่า หมูเอ็ดก็อีเลยแบบนี้ปลูกเองไปลาดเจอปักอย่างเดียวปักกูไม่ปลูก
ปลูกอะไรก็หมูไก่ น้องอยู่เทปจะตั้งหน้านะคะ พี่เท่งพี่หนูนุ้ยจำไม่ได้นะคะ เด็กๆ เราวิ่งเล่นกันนะคะ ถึงน้องมาส่งตายายเลยครับ น้องไม่ได้มานี่ มาส่งตายายค่ะ จำได้ไหมคะพี่หนูนุ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ขี้ด้นจังอะคะ คือว่ามันด้นติดนิสัยน้อง แต่แล้วเปลี่ยนไปในเสือ อันนี้ พี่เคยปล้นเนี่ย เสือบุก เสือบุก
ไอ้เสือถอย
ถอยทำไม
เสือเหยียบขี้ ถอยเร็วขี้เพ
ว้า
โอ้ เดี๋ยว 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 นี่มึงนั่นอีแหวงไหม ที่เล่นอยู่ข้างรถกู ลูกสาวยายกอง
หาชื่ออีแหวงแล้ว แต่ว่าเด็กๆ กันนะ ถึงมาอยู่กรุงเทพฯ เปลี่ยนชื่อใหม่เรียกว่าลอล่าค่ะ
โอ้ นี่สาวแหวงนะ
ค่ะ สาวแหวงค่ะ ชื่อนี้น้องก็ลืมแล้ว ชื่อแรกเด็กๆ นู้น
ถึงน้องแหวงนี่อยู่กรุงเทพฯ ทำงานทำการเลยนะ
ฮะ อย่าเรียกแหวงค่ะ เรียกลอล่าที
โอ้ ลอล่า ลอล่า
ค่ะ อยู่กรุงเทพฯ ก็อยู่เฉยๆ ให้
อยู่เฉยๆ
ค่ะ อยู่เฉยๆ ไง ปล่อยเงินดอกเงินกู้พันนั้นให้
โอ้
ถึงเท่งงานบายดีไหมอะ เท่งงานทำงานได้อะ เท่งงาน
เท่ง
เท่งงานทำงานได้อะ
อันนี้เท่งไม่ใช่เท่ง
เท่งงาน เท่งงานอยู่บ้านนั้นทำงานได้เหรอ ถึงเท่ง
แล้วเท่งแล้วป่าได้แล้ว
คือก็แทนตัวมึงงั้นว่าเท่ง คนกรุงเทพฯ ก็แหลงงั้น คือเท่งคือมึงงั้นทำงานได้
โอ้ กาเลี้ยงควายเลี้ยงวัว วันๆ ก็ไล่ควายอยู่กับควายอยู่นอกทุ่ง
อ๋อ ยังทำอาชีพเหมือนเดิมเลย เหมือนแรกเราเล็กๆ กันนะ
เออ ควายของพ่อเฒ่าแรกลุง
อ๋อ
แต่ว่าอันประเพณีเดือน 10 ลากพระนี่ก็หลายปีแล้ว แต่ว่ากูไม่เห็นมึง กากูเห็นแรกขึ้นป่าถม แต่ก็ไม่หอนมา แล้วพันพรือปีนี้แกได้มา
อ๋อ พี่เท่งคะ คือพันนี้ให้ค่ะ พอดีพ่อน้องเสียด้วยให้ ถึงก็เลยถือโอกาสมางานเดือน 10 ด้วยให้ เพราะพ่อน้องเสียให้ค่ะ
แล้วทำไมน้องไม่พาไปซ่อมให้
ซ่อมไม่ได้ให้ค่ะ ไม่ใช่ตู้เย็นให้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่หนูนุ้ย เดี๋ยวนี้เท่งทำไรอ่ะ
พี่
ค่ะ
พี่กินดอกเหมือนน้องอะ
อ๋อ กินดอกเบี้ยเหมือนนะคะ แสดงว่าเป็นเถ้าแก่เหมือน
ไม่กินดอกแคให้ กินแต่ดอกแคเพราะจนให้ จนมากเลยให้
อ๋อ
กาใจที่จนบอกขี้คลานตัวขึ้นคน เฮ้ย
หายเลย มึงงั้นเกลื่อนวงเท่าเรียนทริปแหละเท่งเออ เฮ้ย
ของกู
เออ เหนียวไปด้านนี้เอากูไอ้
ไอ้ไร
ทรีมาเฮ้ย ตาจะมั่งเฮ้ย น้องเล่าเขาว่าเท่งนี่เป็นหมอดูกันเนอะ
ก้อยปี
ค่ะ
กาแลรู้มั่ง
แลน้องเลยไม่รู้ว่าได้ผัวไหมต่อใด
เกิดปีไร
ปีมา ไม่รู้มาได้แล้ว
มะเร็ง มะเร็ง มะชวด
อ๋อ มะวอก
โอ้
อยากได้ผัวหล่อๆ ขาวๆ เหมือนณเดชน์ เหมือนมาริโอเนี่ยพันนี้แหละ
ดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะวอก เขาทำนายว่าตกราศีอมฮ้อน แล้วก็เดือนนี้ก็
ราศีอมไรวะเท่ง
อมฮ้อน เห็นไหมเอาฮาร์ทบีท โอ้ ถึงมึงไอ้ลอร่า ลอร่าเกิดวันไร
วันพฤหัสค่ะเท่ง
วันพฤหัส เขียนยากกว่า เอาวันอังคารนะ เกิดไหมวันอังคาร
แล้วมันเกิดวันพฤหัสแล้วอะค่ะเท่ง
เอาวันอังคารวะ วันอังคาร
แล้วก็เกิดวันนัดนี่เตี้ย เกิดวันอังคาร
เขียนไม่ถูก ถึงมึงเกิดแล้วกลางวันหรือว่ากลางคืน
กลางคืนแม่บอก
คืน กอ สระอืน สระอืน ไม่รู้เขียนพรือ เอากลางวันมานะ หาย วอวัน วัน หาย สระอืน กูเขียนไม่ถูก